เออนั่นแหละ
พ่อกับลูกทำอะไรกัน
เขียนกันบ้านกอไก่
น้องซันเขียนอะไรลูก
เสียงกอไก่
โอ้ยแม่เห็นแบบนี้แม่ภูมิใจค่ะ มีสีด้วยเหรอ ป้าป้าสอนสีลูกด้วยนะลูกไม่รู้จักสี
ใช่เดี๋ยวเขียนกอไก่ก่อน
นักเรียนยุคโควิด
อ๋อ
อุ้ยทำไมหนูเขียนสวยจัง
ตรง
เขียนสวยจังเลย
เอาตัวใหม่อยู่
อันนี้ตัวอะไรลูก
กอไก่
อืม
อ๋อเก่งค่ะ
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยแหละปากแค่นี้
เอาไปมาทับ
อืม
ไก่ภาษาอังกฤษว่ายังไง chicken
เก่ง
อืม
chicken
เก่ง
อันนี้ขอไข่
เดี๋ยวลูกจะเขียนกอไก่ก่อน
ขอไข่อยู่แล้ว
สอนภาษาอังกฤษไง
อืม
อันนี้ egg
เอก
egg
เอก
ก็เหมือน egg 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 อะประมาณเนี้ย egg ไข่
เอกไข่
เอาเขียนให้จบตัวนี้ก่อน
เขียนกอไก่ น้องซันนอนเหรอ
เอาลาก
ล่าสุดนอนทับกันแล้ว
ลากลงมา
เขียนอะไรแล้วลูกขอไข่เหรอ
ลากลงมา
ขอไข่
ได้ยังภาษาอังกฤษคือ
เอกเอกไข่
อืมอืม
ป๊าป๊าบอก ซันเดย์แม่ไปทำงานก่อนนะลูกนะ
ครับ
บ๊ายบาย
มาเจนะหนึ่งหนึ่งกับบอหนึ่งหนึ่งบอ
แป๊บนึงผมเอาทีนึงไงเนี่ย
ก็ใส่แว่นแทนอะ
หนึ่งหนึ่ง
ยังเป็นไม้อยู่
ได้
ซันเดย์แม่ไปทำงานก่อนเด้อ บ๊ายบาย
ไม่ใช่ผมนะ
คือเทแถววะ
ผมเป็นไม้อยู่แถวนี้
ป๊าคือโกง
เออ เอา จมูก